ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมีข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลย้อนหลังนะ อันนี้ก็ วันนี้ก็ผมที่ผมอัดก็ช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แต่ข้อมูลนี้นะครับ เป็นข้อมูลย้อนหลังของปี หกหนึ่ง นะ ก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าปี หกหนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีบริษัทอะไรบ้างนะ ที่เปิดตัวโครงการเยอะที่สุด สิบ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนื้อหาข่าววันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ ก็ใครชอบพูดว่าผม <laughs> เอาข่าวมาเล่าแล้วไม่อ้างอิงให้เครดิต ผมพูดทุกครั้งนะ รวมถึงครั้งนี้ด้วยนะครับ เอามาจากฐานเศรษฐกิจนะฮะ เขาพาดหัวข่าวไว้ว่าอย่างนี้นะ ตลาดคอนโดแรงทะลุ แอล ที วี แห่เปิดใหม่ สามจุดหนึ่ง แสนล้านนะครับ นะครับ เขาบอกว่า ในปี หกหนึ่ง ที่ ที่กำลังผ่านพ้นไป นี่คือเป็น เป็นเนื้อหาข่าวเมื่อ สิ้นปีที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะ ผมอ่านข้ามแล้วกัน เขาบอกว่าปี หกหนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง โดยเฉพาะตลาดกรุงเทพและปริมณฑล นะฮะ กูรูและ ดีเวลลอปเปอร์ ชั้นนำประเมินไว้ทั้งปีจะเติบโตประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าซึ่งมีมูลค่าตลาดที่อยู่อาศัยกว่า สี่จุดสาม แสนล้านบาท นะ ข้อมูลนี้ผมว่ามันจะขัดแย้งกับ คลิปที่ผมเคยทำไปก่อนอันนี้ที่เป็น ข้อมูลที่เก็บตัวเลขจากบริษัท Agency for Real Estate Affairs นะฮะ ของดอกเตอร์โสพลนะฮะ ซึ่ง มันไม่ใช่ขัดแย้งกันหรอก แต่ว่าไอเนี้ยคือมัน มันเปิดตัวร้อนแรงนะครับ เปิดตัวร้อนแรงปี หกหนึ่ง จริง แต่ว่าข้อมูลของดอกเตอร์โสพลเนี่ย แกบอกว่า มันมีหน่วยเหลือขายเยอะนะครับ อันนี้มันก็ไม่ขัดแย้งกันหรอก แต่ว่า เนื้อหาข่าวเนี่ยมันจะพูดถึงในแง่ที่เปิดตัวเยอะ จะขายได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อมูลต่อ เขาบอกว่า ในกลุ่มที่อยู่อาศัยต้องยกให้คอนโดมิเนียมเป็นพระเอกนะ ในช่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีคอนโดมิเนียมเปิดขายใหม่มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด โครงการนะ จำนวนห้องชุดทั้งหมด หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด ยูนิต มูลค่ารวม สามแสน กว่าล้านนะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่ามากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปี หกสิบ นะ หกสิบเอ็ด จาก หกสิบเอ็ด จาก หกสิบ มา หกสิบเอ็ด ขยายตัวเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ ราคาขายต่อตารางเมตรสูงกว่า หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะ ราคาเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านรวดเดียวเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังว่า แต่บริษัทเป็นยังไงบ้าง แต่ละบริษัทเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าเนื่องด้วยลูกค้ากลุ่มนี้ไม่มีปัญหาหนี้ครัวเรือน คือ คอนโดระดับ หนึ่งแสน บาทต่อตารางเมตรขึ้นนะ เขาบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้ไม่มีปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือน รวมถึงกลุ่มนักลงทุนก็นิยมซื้อด้วยเช่นกัน จนเป็นเหตุให้นะครับแบงก์ชาติมีความกังวลว่าจะเกิดฟองสบู่ขึ้น จากการเก็งกำไรนะครับ ในตลาดคอนโดมิเนียม ฝ่ายวิจัย Colliers International ประเทศไทย สำรวจตลาดพบว่าบริษัทชั้นนำ สิบ บริษัทที่เปิดตัวโครงการคอนโดมิเนียมมากที่สุดนะครับ ในปี หกสิบเอ็ด นะครับ ได้แก่ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ ผ่านไปก่อน เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ส่วนเขาบอกว่าในปี หกสิบสอง เนี่ย จัดเป็นปีที่น่าจับตา คือปีนี้นะ น่าจับตา ตลาดคอนโดมิเนียมจะคงความร้อนแรงอีกต่อไปหรือไม่นะ หลังแบงก์ชาติคลอดเกณฑ์มาตรฐานสินเชื่อที่อยู่อาศัยใหม่หรือ แอล ที วี ออกมาใช้ในเดือนเมษายน สองห้าหกสอง นะครับ ซึ่งนะข้อมูลนี้มีเหมือนกับบทให้สัมภาษณ์นะจากคุณประเสริฐ แต่ดุลยสาธิตนะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจพฤกษาเรียลเอสเตทพรีเมียร์ บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนระบุว่าสิ่งที่ต้องจับตาสำหรับตลาดคอนโดมิเนียมในปีหน้าคือคือปีหน้าคือปีนี้นะ ปีนี้ปีหกสองนะ คือการส่งมอบและการโอนกรรมสิทธิ์ในหน่วยที่ถูกขายไปในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าจีน เนื่องจากต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักลงทุน จับตาดูว่าจีนจะมาโอนหรือเปล่านะ จับตาดูว่าจีนจะมาโอนหรือเปล่านะครับ คุณประเสริฐจากพฤกษาแกว่างั้น อ่ะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ Top สิบ Developer นะครับ ที่เปิดตัวโครงการมากที่สุดในปี สองห้าหกหนึ่ง นะ มีอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งนะฮะ คือแสนสิรินะครับ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ยูนิตนะฮะ มูลค่า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ อันดับสองคือเสนา Development เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะ อันดับสองเป็นเสนานะ หกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ยูนิตนะครับ มูลค่า สองหมื่นสองพันสามสิบ ล้านบาทนะ เอ่อ จำนวนยูนิตต่างกันไม่เยอะ แต่ว่ามูลค่าโครงการต่างกันเยอะ นี่แสดงให้เห็นว่าเสนา เสนานะฮะ เขาจับกลุ่มตลาดต่ำกว่าของแสนสิริอย่างชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้มาดูเนี่ย พฤกษานะ พฤกษาในยอดยูนิต น้อยกว่าเสนาด้วยซ้ำ พฤกษามีทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ยูนิต แต่มูลค่าโครงการเนี่ยมากกว่าเสนาด้วยซ้ำ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ พฤกษานี่จับกลุ่มตลาดสูงกว่าเสนานะ มูลค่าต่อหน่วยสูงกว่าชัดเจนเลยนะฮะ อันดับสี่คืออนันดานะครับ อนันดานะ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ยูนิต มูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับห้าคือ เอ พี Thailand นะครับ คือพี่น้องกับ Land and House นะ สามพันแปดร้อยแปดสิบ ยูนิตนะฮะ มูลค่าโครงการ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกสิบ ล้านบาทนะครับ อันดับหก ศุภาลัยนะครับ สามพันห้าร้อยสามสิบห้า ยูนิต เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ อันดับเจ็ดคือ แอล พี เอ็น นะครับ แอล พี เอ็น นี่ร่วงนะ <laughs> ร่วงเยอะเลย แอล พี เอ็น นะครับ เปิดตัวนะครับ ขายทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ยูนิต เก้าพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ อันนี้คือน้องใหม่มาแรงนะฮะ Origin Property นะฮะ อันดับแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยูนิต มูลค่าโครงการ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท อันดับเก้านะ Grand Unity นะครับ Development สองพันเก้า ยูนิต มูลค่า เจ็ดพันหกร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ อันดับสุดท้าย บจก ที ซี Development นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ยูนิต นะฮะ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ ที่มานะครับ มาจากฝ่ายวิจัย Collier International ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกนี้ก็จากฐานเศรษฐกิจนะฮะ อ่ะ ก็นะ นี่ก็ Top สิบ Developer ที่เปิดตัวมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ ผมก็ได้ประกาศไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะ จะเห็นได้ว่านะ ผมกำลังไล่ดูอยู่นะ ไม่มี Land House นะ ไม่มี Property Perfect นะ เออ ไม่มี Land House ไม่มี Property Perfect นะ แล้วมีอะไรอีกที่ดังๆอ่ะ เออ เพื่อนๆลองนึกดูดิ ผมนึกไม่ออกนะ Noble Noble มีไหม Noble ไม่มีนะ เออ Noble ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ เออ มีอะไรอีกที่ดังๆ คิดไม่ออก นึกไม่ออกนะ แต่นี่แหละ ก็เอามาฝากกันนะ ไม่มี ไม่มี Noble ไม่มี Property Perfect นะ ที่ผมนึกออกตอนนี้นะ เออ นะครับ ก็นะ ใครก็เอาเป็นข้อมูลไว้แล้วกันนะ เอาเป็นว่ารับรู้รับทราบแล้วกันนะ ผมก็มีข้อมูลมาฝากตามนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ